เสียทหารไปนะคะ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ เราก็เสียไปอีก 2 คนนะคะ ก็คือ สิบเอกพัชระนะคะ สิบเอกพัชระเนี่ยแย้มแตงอ่อนเนี่ยเป็นพนักงานวิทยุนะคะ ก็สมรภูมิช่องอานม้าน้ำยืนนะคะ ถูกกระสุนปืนคอนะคะ ตกใส่ที่บริเวณศีรษะ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็รายที่ 11 นะคะ เป็นจ่าเจนะคะ จ่าเจเนี่ย ประจำการอยู่ที่สระแก้วนะคะ จ่าเจมีอาการคือตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ติดไข้เลือดออกแล้วก็ต้องส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ เป็นไข้เลือดออกจ่าสิบเอกพุทธจักรโททองนะคะ หรือจ่าเจประจำที่ชายแดนมาประมาณ 10 ปีละ ทุกคนนะคะ ดีดุจเทวดาเขาต้องมาเสียชีวิตลงนะคะ ที่สมรภูมิครั้งนี้นะคะ เราเรียกยุทธการศตวรรษเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้กับ จ่าศตวรรษนะคะ ที่เสียชีวิตรายแรกนะคะ คือ ไม่มีใครหรอกค่ะ อยากจะรบ ไม่มีใครอยากสูญเสียทหาร เงินนี้ไม่เท่าสูญเสียทหารนะคะ เงินที่ทำสงครามไม่เท่าสูญเสียทหารนะคะ เงินกี่หมื่นกี่แสนล้านเราสามารถหาใหม่ได้ แต่ชีวิตทหารดีๆเลอค่านี้เราหาใหม่ไม่ได้นะคะ ถ้าให้เอาชีวิตนักการเมืองเฮงซวยกับชีวิตทหาร ฉันเอานักการเมืองเฮงซวยไปแลกดีกว่าค่ะ แต่ละคนนี่ประวัติแบบดีงามมาก ก็ขอไว้อาลัยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย อย่าได้ยอมแพ้ อย่าได้ท้อ อย่าได้ถอย สู้เข้าไป ยิงเข้าไป หย่อนไข่เข้าไป ชีวิตมีค่า มันหยามเกียรติเรา เราต้องทวงคืนศักดิ์ศรี คืนแผ่นดินไทย อย่าได้ท้อ อย่าได้ถอย สู้เข้าไป ระดมยิงเข้าไป หย่อนไข่เข้าไป เอาคืนมันให้ได้ มันขึ้นมาลอบยิงทหารไทย มันขึ้นมาวางกับระเบิด มันถูกยึดคืนแผ่นดินไทยปี 54 นะ ฉันถามเลยว่าเขมรมาเฝ้ากับเราทำไม ทหารไทยไม่กล้าตอบสักคน มันมาเฝ้ากับเราได้ยังไง เขาไม่กล้าพูดสักคำ กับผู้บังคับบัญชา เวลานี้นะ ฉันแชทไปบอก เจ้าหน้าที่ประจำชายแดนว่า ฉันอยากจะคิวฮุนเซนฮุนมาเน็ตด้วยตัวของฉันเอง อยากจะคิวฮุนเซนฮุนมาเน็ตด้วยตัวของฉันเอง สองมือของฉันเองนะตอนนี้ โมโหแค้นสุดๆเลย อย่าคิดว่าอีฮุนมาเน็ตนี่มันเป็นคนดีนะ พอๆกับพ่อมันแหละ สมัยเขาพระวิหารมันก็เป็นคนสั่งบัญชาการสั่งลุย ไอ้นี่ใจร้อนกว่าพ่อมันอีก ใครที่ออกทีวีแล้วไปบอกว่าอีฮุนมาเน็ตเนี่ยมันเป็นคนดี เป็นคนใจเย็นเป็นอะไรนะ ไม่จริง อย่าไปคิดว่ามันไม่คิดแบบเดียวกับที่ฮุนเซนคิด มันโตมาจากกองซากศพ ทำไมมันจะไม่คิดแบบนั้น พอกันนั่นแหละ ทั้งสองคน มันเนี่ยเป็นตัวสั่งลุยนะ มันแบบยิ้มยิ้มเห็นหน้าใจดีไม่ได้กระโชกโฮกฮากแต่จริงๆเนี่ยลึกๆแล้วอะ มันเป็นคนที่แบบใจร้อนแล้วก็สั่งลุย ไม่ใช่ว่ามันเป็นคนดีนะ แม่งกูอยากจะคิวมันจริงๆแต่ยากว่ะไอ้สองตัวเนี่ย คนปกติธรรมดาคนเขมรไม่เคยเห็นหน้ามันเลย จริงเวลาที่เขา ออกปรากฏตัวคนที่เขาจะไปอยู่ใกล้ๆชาวบ้านเขาจะคัดมามันจะมีป้ายชื่อ ไอ้สองคนเนี่ย ตระกูลหุนทั้งหลายแหละไม่มีใครได้เข้าใกล้อ่ะ